นี่กำลังแกะสตอเลยนี่ไงล่ะสตอคุณแม่เอามาฝาก
เดี๋ยวฝากให้คุณ
<laughs> วันนี้เมนูสตอผัดกะปิ
ฝากคุณแม่
เอาไปฝากคุณแม่ให้คุณแม่ชิม ต่อได้แล้ว นี่ว่า2 ฝัก3 ฝัก
ทุบสิ
นี่ <laughs> นี่เดี๋ยวเราปรุงรสกัน ครบพร้อมแล้วเดี๋ยวใส่พริกตามกัน3 เม็ด 4 เม็ด 5 เม็ดแล้วแต่ความชอบเผ็ดไม่เผ็ดนะ นี่ใส่เข้าไป6 เม็ด 7 เม็ด วันนี้เมนูตำ ผัดสตอผัดกะปินี่ ได้มั้งพี่มาละ
พอแล้วมั้ง
พอแล้วหลายมันละเดี๋ยวเผ็ดหลาย <laughs> กระเทียม ใส่วัวเทียม <laughs> ตำแล้วตำให้ละเอียดให้เข้ากันกระเทียมกับพริก ตำตำตำไปเรื่อยๆนี่ บอก นี่ เมนูบ้านเราเมนูปักใต้บ้านเรา
สตอกะปิพริกสด
สตอกะปิพริกสด นี่ มื้อเย็นแล้ววันนี้ <laughs> วันที่8แล้วนี้วันที่7เหรอ
แปด
วันที่8วันที่8เดือน5 59นี่วันนี้ทำเมนูนี้ เอาไปฝากคุณหญิงแม่ <laughs> ให้คุณหญิงแม่ชิม นี่พริกกับกระเทียมเริ่มเข้ากันแล้ว นี่ดู สีสันจี๊ดจ๊าดอีกแล้ว นี่ บอกพริกแดงใส่ไปด้วยเพิ่มสีสันนี่
ดูที่
พริกแดง เพิ่มสีสัน <laughs> แซ่บเผ็ดจัดจ้านหน่อย ตัวเด็ดของเรา กะปิกุ้งซัวเข้าไป1 2นี่โอเค ตำให้เข้ากันในตำกะปิให้เข้ากันนี่ มีหมุนด้วยหมุนครกอย่างเซียนนี่เป็นไงล่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปปรุงกัน ตอนนี้เอาพริก ที่ตำแล้วก็กะปิ นี่ เอามาคั่วน้ำมันให้หอมกลิ่นนี่กลิ่นหอมแล้ว อ๋อนี่ ตอนนี้ ปรุงนี่ผัดจนสุกสตอต่อด้วยสตอนี่สตอ ผัดไปเรื่อยๆนี่ เข้าไปเรื่อยๆนี่ กุ้งเริ่มเหลืองแล้วนี่เห็นป่ะ นี่ ส่วนเข้าไป ร่อยเมนูนี้ร่อย
เติมน้
นี่เติมน้ำนิดหน่อยนี่เติมน้ำ เติมน้ำเติมน้ำนิดหน่อย
ำปรุงรส
ตาลน้ำตาลลงไป นี่ ใส่อะไรอีก
น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอยตามลงไป นี่น้ำมันหอย นิดหน่อยนี่
ซอสปรุงรส
นี่ต่อด้วยซอสปรุงรส ซอสปรุงรสมิกกี้ <laughs> นี่ ต่อด้วย ซีอิ๊วขาวนี่ ดูซีอิ๊วขาวนี่ เดือดน่ากินเปล่านี่คนให้เข้ากัน รสจะได้จัดจ้านนี่ยังไง
เสร็จสิ้น
กุ้ง นี่ อ๋อเร่งไฟเร่งไฟ นี่ เป็นไงนี่ น่ากินเปล่านี่ ปรุงรสเสร็จแล้วนี่พริกลอยขึ้นมาด้วยโห กลิ่นหอมเริ่มมา อ๋อ
กลัวสะตอไม่สุก
นี่ เดี๋ยวรอให้สตอสุกก่อนนี่ เดือดน่ากินเห็นป่ะโอ้ น้ำลายไหลเลยนี่คนถ่ายน้ำลายไหลแล้วเนี่ย <laughs> เมนูนี้อร่อยแน่มื้อเย็นวันนี้นี่เอาไปให้คุณแม่ชิมดู จะอร่อยหรือเปล่า เมนูบ้านเราครับวันนี้ลองทำกันดู ผัดกุ้งใส่กะปิผัดกะปิใส่กุ้ง
พริกแดงลงไป
<laughs> นี่ ใส่พริกแดงเพิ่มสีสันหน่อย
สีสันให้มัน
นี่
น่ากินเพิ่มขึ้น
เห็นว่าน่ากินน่ากินน่ากิน นี่ ลองทำกันดูเด้อ
น้ำเสร็จสิ้น
นี่โอเควันนี้เป็นอันเสร็จสิ้น ผัดกะปิใส่กุ้ง เมนูบ้านเราครับฝากทำฝาก ลองทำกันเลยนะนี่ถูกใจกดไลค์กดติดตามนะเพื่อนๆโอเควันนี้ไปแล้วครับ เมนูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาแม่คุณแม่ชิมนี่ไส้กรองสุดยอดเลยสะอาด สะอาดน่ารับประทานด้วยนี่ ผัดกะปิใส่กุ้งของเราโอเคบ๊ายบายจ้าฝากติดตามคลิปหน้าด้วย